สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะนะ EP 10 แล้วค่ะเพื่อนๆ EP 10 แล้ว ได้ดูกันหรือเปล่า และดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใครมีข้อคิดเห็นยังไง มีปัญหาอะไรปัญหาเดียวกัน เขียนมาคอมเมนต์ได้นะเพื่อนๆ อยากจะดูความคิดเห็นเหมือนกันว่าแต่ละคนคิดว่ายังไงคลิปนี้ต้องปรับปรุงอะไรไหมนะก็ยินดีได้รับความ ติเตียนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกันนะกันยังไงก็เขียน ทักทายกันมานะโอเคแหละเพื่อนๆเข้าเรื่อง EP 10 นะก็คือว่าEP 9 เราจบกันตอนที่ ก็EP 9 นะจบตรงที่ว่าเราก็เป็นไทยนะก็คือตำรวจจับ แฟนฝรั่งคนนั้นไปแล้ว แล้วทีนี้เราก็อยู่ทำมาหากินมานะพยายามเรียนนวดเพื่อจะได้ใบประกอบการหรือใบ นวดนะคือใบไลเซนส์นวดของอเมริกานะแล้วก็ ทำงานต่อสู้ชีวิตมานะทีนี้ก็มาถึงจุดที่ว่า พี่สาวก็มาแล้วนะแล้วก็หลานชายก็มาแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินแล้วพวกเราก็อยู่กันดีแล้วก็อพาร์ตเมนต์ที่เราได้อพาร์ตเมนต์ใหม่ที่ว่าได้ใกล้กับบ้านผู้ชายคนนั้นก็โอเคนะอพาร์ตเมนต์ก็ดีนะเสร็จแล้ว Natalie ก็ทำงานนวดก็ย้ายไปทำอีกที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆย้ายไปทำอีกที่หนึ่งก็ออกมารู้สึกว่าจะไกลนิดนึงแต่เราก็มีรถแล้วเราก็ขับรถได้นะคะเพื่อนๆทีนี้ก็เลยได้มาพบเจอกับผู้ชายอีกคนนึงนะซึ่ง ทำงานนวดอะนะเพื่อนๆมันมีเจอทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะคนไม่ดีก็มีเยอะส่วนคนดีนะก็มีเยอะเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่คนดีๆที่เขามานวดเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้คุยอะไรกับเรามากมายไม่ค่อยได้มาจีบมาอะไรกับเรามากมายนะเพื่อนๆซึ่งมันต่างกันคนไม่ดีอันนี้ก็คือเป็นวิจารณญาณของเราอย่างหนึ่งนะว่าเราควรจะรู้แหละว่าไอ้คนอย่างนี้มันดีหรือไม่ดีมันมีอยู่คนหนึ่งนะเพื่อนๆนี่ ในการคดโกงของมันมันมีการโกงอย่างนี้นะ Natalie เจอมากับตัวเองคือเขานวดกันไปแล้วหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเพื่อนๆเขาก็ชอบแหละ อยู่นวดดีอย่างนั้นอย่างนี้นะงั้นอยู่นวดต่ออีก1ชั่วโมงได้ไหมแล้วเขาบอกโอ้ได้ได้ได้แต่ที่อเมริกาเนี่ยนะคือเราก็รู้แหละว่า ที่นู่นน่ะเขา พวกแคชเชียร์เขาก็จะรู้เลยว่าเก็บตังก่อนถึงจะเข้าไปนวดนะคือเขาต้องเสียเงินก่อนแล้วถึงจะเข้าไปนวดโอเคผู้ชายคนนี้ก็มานวด1ชั่วโมงแล้วเก็บตังค์ไปแล้วเก็บเงินไปแล้วแล้วเขาก็นวดผ่านไป1ชั่วโมงใช่ไหม ทีนี้เขาบอกว่าอยู่นวดดีนวดต่ออีกสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม เขาบอกได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะก็โอเคนะนวดต่ออีกชั่วโมงหนึ่งเราก็เลยนวดต่อไปอีกชั่วโมงหนึ่งเก็บเงินไปแล้วชั่วโมงใช่เขาบอกแล้วนี้ผู้ชายพอนวดเสร็จก็บอกว่าเดี๋ยวฉันลงไปเอาเงินที่รถก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ นะเพื่อนๆมันไปเลยนวดฟรีไปเลย1ชั่วโมงดีนะที่เราเก็บตังค์ก่อน1ชั่วโมงแรกแล้ว แล้วก็ค่าทิป Natalie ก็ไม่ได้เห็นไหม กลโกงของมันมันมีอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่คือกลโกงทำไมเขาต้องเก็บเงินก่อนเพราะหลายๆคนเนี่ยนะไม่ได้เก็บเงินก่อนนะเพื่อนๆนวดเสร็จแล้วนะไปเลยไม่จ่ายเงินนะขอไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าบางที่เนี่ยสถานที่บางที่ก็คือห้องน้ำอาจจะออกไปมีตึกเดียวกันมีห้องให้เช่าเป็นสปาเป็นที่นวดเนี่ยแต่ว่าห้องน้ำอาจจะต้องเข้าไปใช้เป็นห้องน้ำรวมที่ว่าอยู่ในตึกกันบางทีก็ไปห้องน้ำนะมันก็ไปเลยเหมือนเพื่อน นะมันมีหลายอย่างกลไกของคนที่ไม่ดีอ่ะนะมันมีหลายอย่างต้องระวังมากๆเลยอันนี้ก็คือ จุดหนึ่งนะที่เราเจอมาเยอะแยะมากมายซึ่งอันนี้พอ Natalie นึกได้ก็เลยเล่าให้ฟังว่านี่มันมีกลโกงนี้แค่นี้เองนะ แล้วก็ พอย้ายไปทำงานที่ใหม่นะเพื่อนๆก็เลยเจอกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนนี้แหละที่ Natalie ได้แต่งงานกับเขาแล้วก็ได้แอพพลายใบเขียวอยู่อเมริกาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะก็ คือสามีคนนี้เนี่ยเดี๋ยวเล่าก่อนว่าเจอกันที่ร้านนวดร้านนี้แหละนะก็เจอกันก็ไปกินข้าวกันอะไรกันนะเขาก็มาเยี่ยมมาหาที่อพาร์ตเมนต์ที่ Natalie อยู่เพราะว่าเขาอะอยู่อีกที่หนึ่งคืออยู่ต่างอำเภอเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาขับรถเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะเข้ามา ก็มารับกันไปกินข้าวก็รู้จักพี่สาว Natalie เขาก็พี่สาว Natalie เขาก็ชอบนะ แฟนของ Natalie คนเนี้ย ก็รู้จักกันแล้วพอตอนหลังๆเนี่ยนะเราก็ไปมาหาสู่กันได้ประมาณสัก 5-6 เดือนได้มั้งแล้วก็ Natalie ก็ย้ายไปอยู่กับเขาย้ายไปอยู่กับเขา ที่บ้านเขาบ้านเขาก็เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกัน เป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ เขาอะผู้ชายคนนี้แฟนสามี Natalie เนี่ยอดีตสามีเนี่ยแต่ตอนเนี้ยเขาก็เสียชีวิตไปแล้วนะแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีนี้ ย้ายไปอยู่กับเขาอีกที่บ้านเขาเขาก็บ้านเขาเป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกันสามี Natalie คนนี้เขาทำงานเกี่ยวกับพวก ทาสีเป็นผู้รับเหมาทาสีบ้านนะเขาก็รับงานจากบริษัท insurance ก็คือประกันที่นู้นเขาจะมีประกันบ้านอะบ้านประกันเรื่อง เสียหายจากน้ำท่วมจากน้ำหยดจากสีอะไรพวกเนี้ยนะทีนี้ สามี Natalie ก็ทำสีรับเหมาพวกทำสีบ้านนะ ก็กิจการดีธุรกิจดีเขาก็เพิ่งจะเริ่มก่อเริ่มทำมาได้สักปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้พอ Natalie ย้ายไปอยู่ด้วยเนี่ยเราก็ประเภทบริการดีสาวไทยก็รู้อยู่แล้วเราก็ดูแลเขาดีอะนะทำอาหารการกินให้อย่างดีนะทำ อาหารทำ lunch กล่องไปใส่ cooler ไปเวลาเขาไปทำงานเขาก็จะเอาไปกินแซนด์วิชไปกินสตาร์บัคอะไรเขาแล้วแต่เราทำอาหาร lunch ใส่กล่องไปให้เขานะซึ่งเขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนเขาอะนะเห็นมาเยอะแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยก็มีเมียมา เมียเขาก็ไม่เคยทำอย่างนี้มาให้เขามี girlfriend มา girlfriend เขาก็ไม่เคยทำอย่างเงี้ยบอก you เนี่ยโชคดีเลยนะ girlfriend you เนี่ย pack lunch ให้เนี่ยทุกวันบางทีเขาก็ไม่กินก็มีบางทีก็ไปกินกับเพื่อนก็มีก็ไม่เป็นไรก็ทิ้งไปอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือความที่ว่าเราไปอยู่บ้านเขาทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวทำอะไรให้กินทุกอย่างนะคือทำหน้าที่ดีที่สุดแหละซึ่งก็ยังไม่ได้แต่งงานกันนะเพื่อนๆเราก็มีความหวังเพราะว่าผู้ชายคนนี้ดีนะเขามีงานมีหน้าที่การงานดีแล้วเขาก็ไม่ใช่คนกระล่อนปิ้นป้อนนะ แล้วก็ เขาก็ยังหนุ่มนะเขาอายุน้อยกว่า Natalie 4 ปีนะ กินเด็กว่างั้นเถอะ <laughs> กินเด็กนะเขาก็นะไม่เคยแต่งงานมานะเขาเคยมีแฟนมาแล้วเขาก็มี เขาอ่ะเป็นเด็กที่แบบว่าพ่อแม่เขาเก็บมาเลี้ยงอะไรเงี้ยไปขอมาเลี้ยงจากโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็สามี Natalie คนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบมีปัญหาเยอะมากมายแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่เขาจะดีมาได้เนี่ยนะเขาก็เป็นคนที่ติดยานะ ติดยาติดสิ่งเสพติดว่างั้นเถอะนะพ่อแม่เขาก็ส่งเงินมาสนับสนุนให้ลูกชายอยู่ตลอดเวลานะก็เอาละก็ตอนช่วงนั้นที่เราคบกันกับสามี Natalie เนี่ยเขาก็เป็นคนดีเราก็อยู่กับเขามาแล้วก็ อยู่มาได้สักประมาณปีหนึ่งจากที่อยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยนะแล้วก็เขาก็เลยไปซื้อบ้านกิจการงานเขาก็ดีหลังจาก Natalie ไปอยู่กับเขาเนี่ยกิจการงานเขาก็ดีนะเราก็ดูแลเขาดีเราอยู่บ้านเขาเขาก็ ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรเงี้ยไม่ต้องจ่ายนะก็คือว่าแต่ว่าเราก็ไปทำงานด้วยนะไม่ได้ว่าอยู่ฟรีๆหรือว่าไม่ได้ทำงานนะทำงานด้วยแล้วก็ขับรถไปทำงานจากที่เนี่ยแล้วก็กลับรถไปทำที่ลอสแอนเจลิสแต่ว่าบ้านของสามี Natalie เนี่ยอยู่อีกอำเภอหนึ่งซึ่งใช้เวลาขับรถก็ประมาณสัก45นาทีไปทำงานที่ทำงานนะช่วงนั้น Natalie ก็ทำงานประมาณอาทิตย์ละ5วัน4วันหรือ5วันแล้วเหลือ2วันก็เป็นวันหยุดวันหยุดก็จะทำงานบ้านนะเขามีรถหลายคันเราก็ล้างรถรถเรารถเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งขนไปล้างที่ ล้างรถก็ไม่กี่บาทหรอกนะแต่เราก็ว่างๆเราก็อยากล้างรถเราแล้วก็ล้างรถเขาบ้างอะไรเงี้ยทำงานบ้านนะเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวอะไรนะก็อยู่กันมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ซื้อบ้านแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งซื้อบ้านก็เป็นคล้ายๆบ้านทาวน์เฮาส์นะ พอย้ายไปอยู่ที่บ้านทาวน์เฮาส์นั้นก็ อยู่มาได้ประมาณสัก อยู่ได้ประมาณสัก2 ปีนะทีนี้ Natalie มีใบขับขี่นะใบขับขี่ขั้นแรกเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อน Natalie คิดว่าเขาต่อให้เราเขาทำ ใบขับขี่ครั้งแรกให้เราเนี่ย4 ปีเพื่อนๆนะใบแรกของเรา4 ปีแล้วหลังจากนั้น4 ปีเนี่ยเราจะต้องไปต่อใบขับขี่อีกนะเพื่อนๆทีนี้ใบขับขี่ที่อเมริกาเนี่ยนะ ก็ พอครั้งต่อมาเนี่ยกฎหมายมันก็เปลี่ยนครั้งแรกเราทำได้ใช่ไหม มันเปลี่ยนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ครั้งที่2เนี่ยเราจะต้องไปต่อใบขับขี่อีกเนี่ยเราจะต้องมีใบโซเชียลคือเรียกว่ามีหมายเลขประจำตัวเราหมายเลขโซเชียลนี้ก็คือเราจะใช้ ทำมาหากินไปทำงานเสียภาษีนะก็จะต้องมีหมายเลขอันนี้แต่ทีนี้ Natalie ก็อยู่มาเกือบจะได้4 ปีแล้ว4 ปีนี่แหละแล้วนี้ใบขับขี่มันจะขาดไงเพื่อนๆมันก็มาถึงกฎตรงกติกาตรงที่ว่าตายแล้วใบเราก็อยู่กับไอ้ผู้ชายคนนี้มาก็ได้2 ปีกว่าใช่ไหมเขาก็ยังไม่ยอมแต่งงานให้เราสักทีหนึ่งทำยังไง ทีนี้ก็ บอกเขาเขาก็รู้ไงเพราะว่า เขาก็รู้ว่าเราอ่ะ ใบขับขี่จะขาดแล้วแต่เขายังไม่ยอมแต่งงานกับเรา เราก็พูดไปหลายครั้งแล้วถ้าอยู่ไม่แต่งงานเนี่ยนะฉันก็อยู่ไม่ได้ฉันก็ต้องกลับบ้านเพราะว่าขับรถไม่ได้ฉันจะไปทำงานได้ไงถ้าฉันขับรถไม่ได้ฉันรู้ฉันเคยมีชีวิตแล้วที่ฉันขับรถไม่ได้เนี่ยมันลำบากนะ แล้วก็ที่ทำงานฉันก็อยู่อีกที่หนึ่งต้องขับรถไปอีก45 นาที ถ้าฉันขับรถไม่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งที่ฉันช่วยอยู่ไม่ได้ก็คือฉันขับรถอยู่ไม่ได้เพราะ Natalie ไปอยู่กับเขาเนี่ยมีส่วนช่วยเขานะสมัยนั้น GPS อะไรก็ไม่มีเขาก็จะทำงานเกี่ยวกับ ไปบางทีเขาจะต้องไปซื้อสีตอนช่วงค่ำๆกลางคืนเนี่ยซื้อมาแล้วก็ซื้อสีที่จะไปทาเอาเก็บไว้ให้ worker คือเก็บไว้ให้คนงานตอนเช้า ที่เขาจะต้องไปทำงานที่ site job ที่นี่ที่นี่อะไรเงี้ยพอกลางคืนบางทีเขาก็จะออกไปซื้อสีแล้วก็กลับมาเขาก็บอก Natalie ว่าพรุ่งนี้อยู่นะขับรถไปนะแล้วก็เอาสีเนี่ยไปให้ที่งาน ที่ไซต์งานที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะโอ้โหภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ดู map ที่แบบว่าเป็นสมุด map นะ GPS ไม่มีสมัยก่อนดูก็ไม่เป็นภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ค่อยได้ก็เดางูปลาปลาโทรศัพท์ไปคุยกับไอ้คนที่ คนงานที่เขารออยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าถนนนี้มันอยู่ไหนเราก็ขับเป็นว่าขับรถเราขับเป็นแต่ละอ่านก็ภาษามันก็ยังไม่ค่อยได้เต็มที่บางทีเขาบอกเราเขาเขียนแผนที่ให้เรามันก็มีเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกโหกว่าจะไปเจอคนงานได้บางที Natalie ขับรถหลงเป็นชั่วโมงเพื่อนๆนี่คือชีวิตนะ แล้วเขาก็นอนสามี Natalie อ่ะคนเนี้ยเขาก็นอนเขาบอกไปเช้าๆได้อยู่6 โมงเช้า Natalie ต้องขับรถเอาสีไปให้คนงานแล้วอย่างน้อยบางทีที่หนึ่งหรือว่า2ที่นะนี่คือว่าเราช่วยเขาแล้วเขาก็กลับดึกเขาก็นอนเขาก็นอนตื่นสายประมาณ9 โมง 10 โมงเขาก็อาบน้ำแต่งตัวเราก็แพ็ค lunch ไว้ให้แล้วเขาก็ไปดูงานวันนี้เขาต้องไปแบงก์ไปคุยกับ คนที่จะจ้างทำงานใหม่ไปคุยกับ insurance ไปดิวเรื่องเงินไปเก็บเงินไปอะไรของเขาเนี่ยแต่ว่าส่วนนี้ Natalie ก็ช่วยเขาว่าขับรถเอาสีไปให้เอากระป๋องสีไปให้คนงานนะทีนี้ถ้าเราขับรถไม่ได้เนี่ย เราก็ช่วยงานเขาไม่ได้เราก็บอกฉันก็ช่วยอะไรอยู่ไม่ได้ที่ฉันขับรถไม่ได้ถ้าอยู่ไม่แต่งงานฉันแอพพลายใบขับขี่ไม่ได้ฉันก็กลับบ้าน กลับบ้านดีกว่าไม่อยู่หรอกอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ นะฉันก็อยากกลับบ้านเหมือนกันอยู่มันก็เหนื่อยแล้วก็อยู่ก็ไม่แต่งงานใช่ฉันจะไปอยู่กับอยู่ คือเราก็มีความรู้สึกว่า เราก็อยู่ไปตั้งปีกว่าแล้วมันก็เห็นแล้วว่าเราเนี่ยทำอะไรให้สารพัดแล้วแต่ถ้าไม่แต่งงานกับเราเราก็ไม่อยู่ด้วยแล้ว ถึงไม่กลับบ้านเราก็กลับไปอยู่กับพี่สาวอพาร์ตเมนต์เราก็มีนะนี่คือจุดหนึ่งที่ว่า มันถามว่าเสี่ยงไหมมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเราถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงเขาไม่แต่งงานให้ก็คือไม่แต่งงานถ้าเขาแต่งงานให้เราก็โชคดีไปเราก็ต้องอยู่ไปอีกนะเพื่อนๆนี่คือชีวิตส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้แต่งงานแล้วก็เล่ามาให้ฟังนะอันนี้เป็น EP 10 แล้วเดี๋ยวมาฟัง EP 11 นะว่าจะได้แต่งงานไหมเพื่อนๆมันก็ต้องเล่นวิธีการหลายวิธีการต้องเล่นกลยุทธ์กันอีกเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาติดตาม EP 11 นะเพื่อนๆ EP 11 ดูว่า Natalie จะไปถึงไหนยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะคะแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาได้อยากรู้อะไรหรือว่า คลิปของ Natalie ไม่ดีหรือบกพร่องตรงไหนนะคุยกันได้ค่ะคอมเมนต์มาได้นะโอเคแหละคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์นะคะ ที่ดู EP เก่าๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้นะเพื่อนๆ <laughs> ดังออดออดออดเอามันเข้ากรง